สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ฟังใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับดวงชะตาทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กันเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือในช่องYouTube เลยนะครับ ฝากกันหน่อยรบกวนอยากให้มียอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe เยอะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับแล้วก็ ผมมีทำคลิปพวกความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะยังไงยังไงก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับเป็นความรู้เผื่อท่านไหนเนี่ยสนใจศึกษาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวความรู้ของดาวอะไรแบบนี้นะครับเข้าไปดูกัน ดูจบก็น่าจะพอทำนายดวงชะตาหรือพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์กันได้บ้างนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของ12ราศีกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 เป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังนะฮะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะมีดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์เดินดีนะครับดีมากแล้วเดือนนี้ จะเดินโคตรดีเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนมี3ดวงเดือนนี้มีดาวพระเสาร์พระราหูแล้วก็พระพฤหัสนะครับเริ่มต้นที่ดาวพระเสาร์ก่อน ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรเป็นเกษตรอยู่เรือนอริตรงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยจะค่อยๆทยอยคลี่คลายหายไปเองนะครับยิ่งใครชาวลัคนาราศีสิงห์มีปัญหาเรื่องคดีความเนี่ยนะ พระเสาร์เดินแบบนี้มันจะแก้ไขได้ไปในตัวมันเองนะครับต่อไปดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูคือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับโคจรเข้าไปในเรือนสุภะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ มีโอกาสที่จะได้ พบเจอกับคนที่ถูกใจแต่อายุมากกว่าหรือคนอายุมากกว่าเนี่ยมีโอกาสมาติดต่อมาถูกใจกับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะครับแต่อย่าไปมองเรื่องความรักหรือชู้สาวอย่างเดียวนะอาจจะมองเรื่องของงานก็ได้คอนแทคหรือสัญญาเป็นต้นนะครับพระราหูจะอยู่แบบนี้จนถึงปีหน้าเลย นะครับต่อไปนะครับดาวพระพฤหัสดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยตอนนี้พระพฤหัสโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนมรณะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพร่างกายดีไม่มีปัญหาเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากเรียนรู้อยากศึกษาอะไร เพิ่มเติมเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีให้เรียนรู้ให้ศึกษาเพิ่มเติมเลยจะส่งผลที่ดีมากกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเดือนนี้ดาวย้ายค่อนข้างเยอะ5ดวง5วันเอาวันแรกก่อนในวันที่7มิถุนายนนะครับ7มิถุนายนเนี่ยดาวพระพุธย้ายดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะด้วย พระพุธเนี่ยเป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ตอนนี้พระพุธเนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะ การเงินเนี่ย กับการงานเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดีไม่ได้เงินจากงานก็มีโอกาสลงทุนสร้างการงานเพิ่มให้เกิดรายได้ต่อในวันข้างหน้านะครับต่อไปนะครับในวันที่13มิถุนายนดาวพระเกตย้าย พระเกตย้ายรอบนี้เนี่ย ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความเครียด ความคิดมากความวิตกกังวลนอนไม่หลับ นะครับ เจอ สิ่งที่ทำให้เรา มีความคิดที่แบบ แปรปรวนอ่ะ หลอนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้ยินได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรได้ยินไม่ควรได้เห็นอาจจะคิดมากก็ได้นะครับแต่ก็เป็นว่าเป็นเรื่องของตำแหน่งดาวอย่าไปคิดมากออกกำลังกายให้เหนื่อยๆเข้าไว้เดี๋ยวดีเองนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกในวันที่15มิถุนายน ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำตัวชาวลัคนาราศีสิงห์ย้ายครับย้ายรอบนี้ไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นราชาโชค เนี่ย ฟังให้ดีเลยนะชาวลัคนาราศีสิงห์15มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวมีดาวอย่างอื่นมาย้ายเสริมอีก ดวงชะตาชีวิตเนี่ย ดีขึ้นอยากทำอะไรก็ง่ายนะครับมีคนช่วยเหลือมีคน support มีคนให้ความ สะดวกสบายกับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับตลอดทางตลอดทั้งเดือนเลยตั้งแต่15มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับต่อไปนะครับในวันที่19มิถุนายน19มิถุนายนเนี่ยดาวพระศุกร์เลข6ย้ายดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสัจฉะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรมาเป็นเกษตรเรือนกัมมะ การงานรอบนี้เนี่ยพระศุกร์เดินมาเนี่ยนะครับ ดี งานสมบูรณ์งาน perfect success ทุกอย่างอยากได้งานใหม่ได้งานใหม่อยากได้งานเพิ่มมีงานเพิ่มอยากให้งานสำเร็จก็มีโอกาสที่งานจะสำเร็จตามไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกในวันที่26มิถุนายน26มิถุนายนดาวย้ายพร้อมกัน2ดวงเลยทั้งดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระพุธนะครับ โห อังคารก่อนเลข3ย้ายมารอบนี้เนี่ย นอกจากการงานดีสมบูรณ์แล้ว ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายแล้วอังคารย้ายรอบนี้เนี่ยนะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เครดิตได้ชื่อเสียงได้ความนับหน้าถือตาได้ความน่าเชื่อถือเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ดาวพระพุธเลข4ดาวพระพุธเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรเป็นเกษตรในเรือนลาภะ มันจะได้เงินก็คราวนี้แหละนะครับมีโอกาสรวยกันได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เดือนมิถุนายนนี้ รอสักหน่อย ปัญหาต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันดีเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปลายเดือนเป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคมโอกาสรวยมาก็คราวนี้นะครับเอาละนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด Subscribe ติดตามหรือกด Follow ไว้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพราะ Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจดีที่สุดเลยในการทำคลิปของคนที่ทำ YouTube นะครับเอาละสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ